สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับ เอารถหล่อมาให้ดูกันอีกแล้ว คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า ออปชั่นครบรถเต็มๆนะครับ ดูที่ไฟหน้าก่อน นี่คือรุ่น Wildtrak นะครับ4x4 เลย ค่าตัวจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ สีนะครับ สีพิเศษเพิ่ม 10,000 บาทนะ วันนี้เป็นสีดำนะครับ ไม่ต้องเพิ่มสีนะ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ รอบคันคันนี้นะว่าแต่งอะไรนะครับ แล้วก็อัปเกรดอะไรกันเข้าไปบ้าง แล้วก็น่าใช้ขนาดไหนบอกเลยว่าออปชั่นล้นคันเลยนะครับ กับ Wildtrak คันนี้นะ ค่าตัวนะครับบอกไปแล้วนะแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยนะครับ มาชมกันแล้วกันนะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันนะครับว่าหล่อขนาดไหนมาชมกันครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ใส่ครอบฟอนต์ FORD นะครับเห็นไหมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะเป็นชุดเดียวกับชุด Y นะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็น F150 ได้นะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยกระจังหน้าเลือกได้นะครับ ตามสไตล์ลูกค้าเลยนะครับ อันนี้เป็นครอบนะครับ เป็นตัวใหม่นะ ต้องบอกก่อนนะเห็นแปลกๆอย่างนี้เราครอบนะ กระจังเดิมจะยังอยู่นะเห็นไหมรังผึ้งเดิมๆของเขาเลยนะครับ เราครอบเข้ามานะครับ ก็ match กับตัวรถเหมือนกันนะครับ มันจะดูออกมาหน่อยนะ ดูเท่ ดูมีมิติขึ้นแล้วกันนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟ Matrix แบบ LED นะครับ เห็นไหมใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ ไฟเส้น daytime มันอยู่นะครับ แล้วก็ไฟลูกแก้วไฟ performance LED อันนี้ว้าวได้เลยนะ เขียนเลยนะครับ ปรับลำแสงนะครับ ตามความเร็วนะครับ ที่เราขับนั่นเองนะ ตัวนี้จะปรับลำแสงได้นะ จะมีลูกแก้วด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะ ตัวนี้จะมีการปรับไฟเลี้ยวนะครับ ตัวบนเนี่ยจะขึ้นลงนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะ ปรับความเร็วตามลำแสงด้วย แล้วก็วันใช้งานนะครับเขาเรียกว่าถ้ามีรถคันหน้าสวนกลับเข้ามานะครับเขาจะ drop ไฟให้แบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ เซนเซอร์นะครับจะยังอยู่ด้วยกัน 4 จุดหน้า 4 หลัง 4 นะ คันนี้มี 8 นะครับ แล้วก็เห็นไหม ชุด Y นะครับ เห็นไหมกันชนหน้าชุด Y มาเซนเซอร์อยู่นะครับ กล่องเรดาร์ยังอยู่นะครับ นี่ตีโลโก้ Y เลยนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะยังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ LED ด้วยปรับลำแสงนะครับ ตาม การเลี้ยวนะครับขององศารถนะครับ กล้องเรดาร์เนี่ยตัวนี้ก็มี Stop and Go นะครับ Start Stop นะครับตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะ Lane Keeping Lane Centering นะครับครบเลยนะครับทำงานควบคู่กับกล้องด้านบนนะตัวนี้นะโอ้โหน่าใช้มากๆอ่ะเห็นไหมโลโก้ Y หล่อๆแบบนี้เลย ห่วงลากจูงก็มีมาให้ทั้งหมด 2 ห่วงนะครับน่าใช้มาก น่าใช้งานเลยแหละ บอกว่าไม่ต้องแต่งเยอะเลยนะคันนี้แม็กบอกเลยว่าน่าใช้ ซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะครับแบบ Y เลยนะ ตีโลโก้ Y อีกนั่นเองนะครับปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยโช้คอัพ 2.0 monotube ด้วยนะครับ แล้วแม็กที่ได้มาเป็นแม็กขอบ 18 ด้วยมาดูกันล้ออลลอยนะครับ สีกาไฟนะ เป็นแม็กขอบ 18 นะ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์เลย 255 65 R18 นะครับ ในรุ่นนี้ได้แม็กขอบ 18 ตั้งแต่มาเลยนะ ตั้งแต่ตัว ตัว 6 speed 10 speed นะก็จะได้แม็กขอบ 18 อย่างนี้มาเลยนะครับ แก้มข้างนะครับ 2 รุ่นที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น bi-turbo นะครับ bi-turbo จะเป็นเทอร์โบคู่นะตัวนี้นะ 210 แรงม้านั่นเองนะครับ 10 speed นะอ่ะมาดูตัวนี้นะกระจกนะ เห็นไหมนี่ให้ดูก่อน มีไฟสองข้างตัวรถด้วย กล้องหน้ากล้องรอบคันกล้องรอบคัน 360 องศานะครับ ตัวนี้นะครอบกระจกนะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับตัดกับสีตัวรถนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าด้วยมี blind spot ให้ด้วย โอ้โห ออปชั่นเต็มคันเลยอ่ะฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 นะครับราวหลังคาในรุ่นนี้มีให้แล้วเป็นสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้และใช้งานได้จริงนะ รับน้ำหนักได้จริงด้วยนะตัวนี้กุญแจเป็น smart keyless กุญแจรีโมท2ดอกนะครับ ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือมาให้นะครับ นี่ไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยแล้วนะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นสี two-tone นะ สีดำตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยอ่ะ signature ในรุ่นนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่า signature เลย sport bar สีกาไฟตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับ ในรุ่น Wildtrak นะครับ เป็น signature ของเขาเลยถ้าไม่มีไม่ใช่ Wildtrak แน่นอนนะครับฝาถังน้ำมันใส่ข้อฝาถังน้ำมันมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เติม B7 นะด้านหลังเนี่ยช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพแบบโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะแหนบรับน้ำหนักได้เกิน 1 ตันเลยนะครับ อย่างที่บอกว่ามีทั้งหมด 4 เส้นนะข้างบน 3 ข้างล่าง 1 นะครับ ที่เหยียบนะครับรับน้ำหนักได้ 100 กิโลเลยนะครับ มีตั้งแต่รุ่น XLS แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าครบหมดแล้วล่ะ ไฟท้ายมาดูไฟท้ายบ้าง ไฟท้าย Full LED เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายมาให้นะครับ แบ่งสัดส่วนทำให้ไฟดูหล่อและดูมีมิติขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ ในรุ่น Wildtrak มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ ตัวอะคริลิก 4x4 นะครับ แล้วก็เนี่ยคำว่า Wildtrak นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยโลโก้ Ford ที่มีกล้องมองหลังมาให้ sync กับหน้าจอ 12 นิ้วด้านในนะครับ ปั๊ม Ranger มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็กันชนท้ายที่เป็นสีกาไฟตัดสีดำนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็เซ็นเซอร์อีก 4 จุดยางอะไหล่มีให้ มาดูฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ตัวนี้มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ เฉพาะรุ่นนะตัวนี้จะมีในรุ่นของ Stormtrak กับ Wildtrak นั่นเองนะที่มีช่องชาร์จไฟให้นะครับ liner นะครับของ Ford แท้ๆเลยอ่ะมาดูภายในกันนิดนึงแล้วกัน เบาะคู่หน้านะครับ ตัวนี้เป็น Airbag 6 ลูกนะ เบาะไฟฟ้านะครับ เดินได้ด้วยด้ายสีเหลืองนั่นเองนะครับ ตีโลโก้คำว่า Wildtrak นะครับ ไฟ Ambient Light นะครับ ในรุ่นนี้ก็มีให้ด้วยนะครับแล้วก็จอกลางนะครับ ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Sync 4A เป็นแบบ touch screen ด้วยนะสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับ แยกซ้ายขวานะ แล้วก็ด้านล่างจะมี wireless charger ให้ Type C USB มีให้ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้นนะครับ 10 speed เลยนะครับ ตัวมีปุ่มนะครับแบบ 4 High 4 Low นะ ตัวนี้สามารถสั่งการแบบสั่งงานแบบ Part Time นะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้านะอ่ะมาดูที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะครับ ในรุ่นนี้เห็นไหม ฝั่งซ้ายนะครับจะมี cruise control adaptive cruise control lane keeping นะครับเนี่ย lane centering นะ บอกเลยว่าครบครันในรุ่น Wildtrak เลยนะ ฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะ sync กับหน้าจอขนาด 8 นิ้วแบบเมนูภาษาไทยด้วยนะครับเห็นไหมแจ้งทุกอย่างเลยความร้อนระยะทางนะครับ น้ำมันปุ่มนะครับ push start มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นไหมไฟออโต้โอเค โอ้โหล้นมากบอกแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาให้เยอะแยะแล้วในรุ่นนี้ เยอะมากออปชันเต็มคันเลย แต่แค่มันจะต่างกับตัว Stormtrak นะครับ ที่เป็นหัวเกียร์ e-shifter หรือหัวเกียร์ 2.0 นะ หัวเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะ ในตัวนี้นะครับออปชันไม่ต่างกันเลย บอกเลยว่าจะเหลื่อมกันอยู่นิดๆนะครับกับราคารถนะแล้วก็สเปครถนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับกับรุ่น Wildtrak นะ ตอนนี้โปรโมชั่นดีมากๆนะ ดอกเบี้ย 0%นะครับที่ตัว 4x4 เนี่ยแล้วก็ยังได้ราคาเดิมด้วยก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนราคาขึ้นอีก 15,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือ Line ID นะ เดี๋ยวแม็กจะรีบติดต่อกลับไปหรือว่าสายด่วนมาที่ 082 002 0511 ครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝาก DBL Wildtrak 4x4 คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ